เลยตรงนี้ถึงไหนตรงนี้ถึงไหนตรงนี้ถึงไหนนะ
สุดยอดเลยครับผมนักวิชาการกำลังเล่าเรื่องราวประวัติ ความเป็นมาอยู่ นะครับผม
ในเท้าความเมื่อสมัย30 ปีที่แล้ว
โอ้โห30 ปีเลย นะครับ เล่าต่อเล่าต่อ
เริ่มตั้งแต่ อายุ18 ปีเมื่อปี 34
18 ปี ครับผม เข้าอิตาเลียน
เข้าอิตาเลียน ตอนแรกอยู่ผู้ช่วยแผนกบุคคลสีลมคอมเพล็กซ์
อ๋อผู้ช่วยแผนกบุคคล
34 ชั้น
นี่ ไปเวลาตกไหม
อยู่มาได้
ไปเวลาตกไหม
1 ปี
อ๋อ1ปี
ลาออก
ลาออก
เพราะเบื่อนั่งเก้าอี้
อ๋อไม่ใช่สาย
ไม่ใช่สายไม่ใช่แนว
ไม่ใช่แนว อยากอยู่ production
เรามันต้องสายบู
บูอ๋อครับ
ปี36กลับมาเข้าซีคอนสแควร์
ซีคอนสแควร์ครับผม
ทีนี้ยาวเลยครับ จน52แล้วตอนนี้
ซีคอนสแควร์แล้วไปไหนต่อครับผม
ซีคอนสแควร์ไปแฟลตเทพประธาน
ที่ประธาน
ที่ชุมชนไผ่สิงโตนี่แหละ
ที่ตั้ง ไผ่สิงโตอ๋อ จบจากนั้นไปไหนอีกครับ
จบจากนั้นเข้าดีโป้
ขออีก ดีโป้หมอชิดเก่าเจมอ
หมอชิดเก่า เจโบไม่ได้เข้า
ไม่ได้เข้า
เสร็จจากนั้นไปชินเฮาส์2 โรงแรมชินเฮาส์2
ซินเฮา ซินเฮา2
ซอยถนนสารแดง
ถนนศาลาแดงโอ้
ตรงโรงแรมดุสิตธานีเก่า
ครับ โอ้
ตรงนั้น29ชั้น ไม่รวมดาดฟ้าก็30
โอ้ประสบการณ์โชคโชนอายุงานกว่า30 ปี
เสร็จ จากนั้นก็กลับมาที่
นะครับผม
ดีโป้ต่ออีกรอบหนึ่ง
ดีโป้อีก
BTS
ครับ
ยังไม่ทันจบ ก็มาต่อที่รถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงิน
สายสีน้ำเงินโอ้โห
ครั้งแรกของอิตาเลียน
ประวัตินี้หนึ่งหน้ากระดาษไม่หมดเนี่ย ไม่หมดนะเนี่ย
อยู่ตรงนั้น5 ปี
5 ปี
เสร็จจากนั้นเข้าหมู่บ้านรัตวัน
รัตดาวัน
ที่เจริญกรุง67ติดกับสะพานกรุงเทพเดิม
โอ้โห
สะพานกรุงเทพเก่า
ที่ไล่มาในผลจนลืมเลยเนี่ย ไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหน
เสร็จจากตรงนั้นเข้า โรงเรียน เซนต์โยเซฟคอนแวนต์
เซนโยเซฟอีกเอ้ย
ไปช่วยอยู่ตรงนั้นได้2 ถึง 3 เดือนเข้าหนองงูเห่า
น้องงูเห่า
โรงแรมแอร์พอร์ตโฮเทลทาวเวอร์บี
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
เสร็จจากตรงนั้น ไปอยู่ที่สระบุรีวิหารแดง
วิหารแดงอีก
อีก1 ปีครึ่ง
ไปรอแผ่น
ไปหล่อแผ่นบ้านเอื้ออาทร
อ๋อมาเอื้อทอน
เสร็จจากนั้นเข้า
โอ
1 ปีครึ่งเข้า
้
อะไรวะรางน้ำมันอ่ะห้าง King Power รางน้ำ
King Power รางน้ำอ๋อ
จบจาก King Power รางน้ำ
โอ้ประวัติยาวมากเลยอ่ะ
ไปต่อเก็บงานที่ เวชศาสตร์เขตร้อน
วิทยาศาสตร์เขตร้อน
แล้วก็ทันตแพทย์
สัตวแพทย์อีก เกี่ยวกับหมอเกี่ยวกับโรงพยาบาลอย่างเดียวเลย
แล้วก็ไป เก็บงานที่ศูนย์โรคไต
โอ้
เสร็จจากตรง
ของอิตาเลียนใช่ไหม
ของอิตาเลียน
บริษัทอิตาเลียนไทยโอ้
เสร็จจากนั้นก็ลงที่รถไฟฟ้าสายสี ม่วง
โอ
วัดมังกร
้
จบวัดมังกรก็เข้าช่วยงานที่วังบุรพาอีก1
ยาว
ปี
เอาย่อๆเลยปัจจุบันทีนี้
มันยังไม่หมดครับ
ไม่ก่อนจะมาที่โรงพยาบาลตำรวจก่อนที่จะมาจากโรงพยาบาลตำรวจ
ก็มันยังไม่ถึงคิวมันนะ
ยังไม่โอ้มันเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อนไม่มันเราเอาฉบับย่อก่อนนะครับ
มันมีอีกต่อ จาก ตรงนั้นก็ยังเหลือเว้นวรรคไว้อีก
เว้นไว้ก่อน
ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเอาแบบ
มาสายสีม่วง
ก่อนจะมาถึงปัจจุบัน
ก่อนมาถึงปัจจุบันก็อยู่ที่เนวาน่าดีไฟ
ก่อนจะถึงปัจจุบัน เนวาน่าดีฟลายอ๋อแล้วก็มาที่
ถนนไม่บอกเหรอถนน
เนวาน่าไม่ได้แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจเป็น
เรามาที่ โรงพยาบาลตำรวจณปัจจุบัน
โอ เคครับก็คือรวมๆแล้วอายุงานประมาณ
ประมาณ33 ปี
33 ปีเข้ามาตั้งแต่อายุ 18 ปี
อายุ 18 ครับจน52นะปัจจุบัน
โอ้สุดยอดเลยครับผมโอเคครับเนาะก็เป็นประวัติคร่าวๆของพี่หนุ่ยป๋าหนุ่ยอนุชาของเรานะครับผม
ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ
โอเคครับถ้ามีเวลา
ไม่ได้เอาไก่แลกมานะครับ
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราจะมาสอบถามอีกทีหนึ่งเนาะโอเคครับสวัสดีครับ